พระราชพิธีบรมราชาภิเษก ภายหลังจากกรุงศรีอยุธยาล่มในปีเดียวกันนั้น คือพุทธศักราช 2310 พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยได้เสด็จพระราชสมภพณวันพุธขึ้น7ค่ำเดือน4ปีกุลจุลศักราช 1129 ตรงกับวันที่ 24 กุมภาพันธ์ เวลาเช้า5ยามณตำบลอัมพวาแขวงเมืองสมุทรสงคราม เป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ซึ่งขณะนั้นทรงมีบรรดาศักดิ์เป็นหลวงยกกระบัดเมืองราชบุรี สมเด็จกรมพระอมรินทรามาตย์เป็นพระราชชนนี เนื่องจากพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย พระองค์เสด็จพระราชสมภพในยามที่ต้องอพยพหลบภัยจากข้าศึก และอยู่ในช่วงของศึกสงครามปกป้องบ้านเมืองจากอริราชศัตรู พระองค์ได้โดยเสด็จพระราชดำเนินสมเด็จพระบรมชนกนาถไปในการสงครามทุกครั้ง ตั้งแต่มีพระชนษาเพียง8พระชนษา ทำให้ทรงมีพระอัธยาศัยที่เข้มแข็ง ทรงพระปรีชาสามารถในการรบ และทรงรอบรู้งานราชการต่างๆอย่างรอบด้านจากสมเด็จพระบรมชนกนาถ ดังนั้น เมื่อสมเด็จพระบรมชนกนาถทรงสถาปนาพระบรมราชจักรีวงศ์ ตั้งกรุงรัตนโกสินทร์เป็นราชธานี พระองค์จึงทรงได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้ากรมหลวงอิสระสุนทร และโปรดให้มีการพระราชพิธีอุปราชาภิเษกขึ้นเป็นกรมพระราชวังบวรสถานมงคล ที่พระมหาอุปราช ภายหลังจากสมเด็จพระบวรราชเจ้ากรมพระสุรสิงหนาถ และกรมพระราชวังบวรสถานพิมุขเสด็จทิวงคตไปแล้ว การพระราชพิธีอุปราชาภิเษก ในพุทธศักราช 2349 ในครั้งนั้น พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ได้พระราชทานพระแสงดาบญี่ปุ่น ฝักมะขามสีแดง พร้อมกับทรงมีพระราชดำรัส ฝากพระพุทธศาสนาพร้อมกับพระราชทานพรให้ทรงตั้งมั่นอยู่ในพระสุจริตธรรม พระราชดำรัสและพรพระราชทานในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชพระบรมชนกนาถ จึงเปรียบเสมือนความตั้งพระราชหฤทัยให้ทรงสืบทอดพระราชปณิธานและสืบทอดพระราชภารกิจน้อยใหญ่เพื่อบ้านเพื่อเมืองและอาณาราษฎรสืบไปในภายหน้า พระแสงดาบญี่ปุ่นฝักมะขามสีแดง ที่พระบรมชนกนาถทรงพระราชทานไว้แก่พระราชโอรส ซึ่งทรงตั้งพระราชหฤทัยให้เป็นผู้รับพระราชสมบัตินี้ มีนามเรียกภายหลังว่า พระแสงฝักทองเกลี้ยง ได้เป็นเครื่องประกอบพระราชอิสริยยศที่พระมหาอุปราชและสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารในเวลาต่อมา เมื่อพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชพระบรมชนกนาถเสด็จสวรรคตในปีพุทธศักราช 2352 สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้ากรมหลวงอิสระสุนทรที่พระมหาอุปราชทรงรับราชสมบัติ เสด็จขึ้นครองราชย์เป็นรัชกาลที่สองแห่งพระบรมราชวงศ์จักรี ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกตามพระราชประเพณีที่สมเด็จพระบรมชนกนาถทรงวางไว้ให้เป็นแบบแผน ทรงมีพระปฐมบรมราชโองการในครานั้นว่า แต่บรรดาพฤกษาและแม่น้ำใหญ่น้อยและสิ่งของทั้งปวงซึ่งมีในแผ่นดินทั่วขอบเขตแดนพระนครซึ่งหาเจ้าของหวงแหนมิได้ ให้พระราชทานแก่สมณพราหมณะอนาประชาราษฎร์ทั้งปวงตามแต่ปรารถนาเถิด ต่อมาในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่3ทรงโปรดให้เฉลิมพระนามาภิไธยใหม่ ตามนามพระพุทธรูปประจำพระองค์ว่า พระพุทธเลิศล่าสุลาลัย รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่4ทรงโปรดให้เฉลิมพระนามาภิไธยใหม่ว่า พระพุทธเลิศล่านภาลัย และในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่6ทรงโปรดให้เฉลิมพระนามาภิไธยใหม่เป็น พระบาทสมเด็จพระรามาธิบดีศรีสินทรมหาอิสระสุนทรพระพุทธเลิศล่านภาลัย